สรรหาไม่ดู nai phon สวัสดีครับ มาพบกับ สรรหาไม่ดู nai phon อีกหนึ่งคลิปนะครับจะเพิ่งเบื่อกันไปก่อนอย่างนี้หายไปไหนก่อนนะครับดูคลิป เพลินๆไปนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ nai phon ด้วยนะครับผมเอาแล้วนะครับผม รัฐเมียนมายื่นคำขาด นิสิตนักศึกษาเมียนมาในไทย ต้องกลับไปต่อพาสปอร์ตที่บ้านเกิดนะครับผม โอ้โหแย่แล้วครับผมช่วงนี้นะครับผม ผู้สังเกตการ รัฐบาลเมียนมา แถลง ไม่ให้เยาวชนที่สามารถเข้ารับเกณฑ์ทหารได้ หนีออกนอกประเทศ งานเข้าแล้วครับผม รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ นักศึกษาเมียนมาที่กำลังศึกษาอยู่ในประเทศไทย ด้วยวิชานักเรียนระยะสั้น จะไม่สามารถต่อหนังสือเดินทาง เล่มใหม่ ที่สถานเอกอัครราชทูตในกรุงเทพมหานคร นะครับหรือจังหวัดเชียงใหม่ได้ หนทางเดียวที่ทำได้คือ ต้องเดินทางกลับประเทศ ต้นทางนะครับเพื่อต่อหนังสือเดินทางฉบับใหม่เท่านั้นนะครับผมบีบเลยครับบีบทางอ้อมเลยนะครับผม ประกาศข้อห้ามฉบับใหม่นี้เกิดขึ้นระหว่างที่ทางเมียนมาออกกฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารฉบับล่าสุดกับพลเมืองของตน จุดประสงค์ เพื่อเสริมนะครับจุดประสงค์นะครับขอโทษนะครับเพื่อเสริมกองกำลังทัพ ให้มีจำนวนมากขึ้น เนื่องจากได้สูญเสียกำลังพลทหารจากการรบกับกองกำลัง กบฏ หลายฝ่ายที่ต่อต้านการทำรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แต่ดูเหมือนว่านะครับ การออกกฎหมายดังกล่าวจะส่งผลให้ชายหนุ่มและหญิงสาวชาวเมียนมา ผู้มีคุณสมบัติตรง กับข้อกำหนดการบังคับเกณฑ์ทหาร เข้าร่วมกับกองกำลังต่อต้านหรือหลบหนีออกต่างประเทศนะครับก็คือเขาไปเข้าร่วมกับ กลุ่มที่ต่อต้าน รัฐบาล ทหารพม่านั่นนะครับผมเขาไม่ได้อยากเข้าไปอยู่กับ มินออนไลน์พูดง่ายๆนะครับผมดูเหมือนว่ากองกำลังทหารเมียนมาจะบีบบังคับให้เยาวชนกลับบ้านเกิด และเราต้องปฏิบัติตาม ถ้าหนังสือเดินทางของเราหมดอายุนะครับเยาวชนชายชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย นะครับกล่าวนะครับผม เขาเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูล หลายราย ที่ขอสงวนตัวตนนะครับเนื่องด้วยเหตุผล ทางด้านความปลอดภัยนะครับไม่เช่นนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนจากวีซ่านักเรียนไปเป็นวีซ่ารูปแบบอื่นแทนนะครับมีหลายวีซ่านะครับวีซ่านักศึกษาวีซ่านักท่องเที่ยว นะครับ พม่าเนี่ยน่าจะหกสิบ หกสิบวันเหมือนกับลาวหรือเปล่านะครับผม นะครับ เยาวชนชายรายเดียวกันเนี้ยนะครับชื่อว่าเชื่อว่านะครับกฎข้อห้ามที่รัฐบาลเมียนมาเพิ่งออกมาใหม่ จะกระตุ้นให้พลเมืองชาวเมียนมา ใช้ประเทศไทย เป็นสถานที่หลบภัยอย่างผิดกฎหมายมากกว่าเดิมนะครับ มันก็มากอยู่แล้วนะครับเยอะมากเลยนะครับผม การเดินทางกลับประเทศไปทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเสี่ยงมาก สำหรับเรานะครับเสี่ยงที่จะไม่ได้กลับมานะครับ เขาให้ข้อมูลนะครับว่าเสี่ยงที่ไม่ไม่ได้กลับมาแน่นอนนะนะครับผม ข้อมูลจากกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและ วัฒนวัตกรรมนะครับ ในประเทศไทยระบุว่าปัจจุบันนักศึกษาชาวเมียนมาอย่างน้อย สามพันเจ็ดร้อย รายนะครับ กำลังศึกษาอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่น้อยนะครับ สามพัน กว่านี่นะครับ จากการแถลงการของทางการเมียนมา พลเมืองที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่มหาวิทยาลัย สามารถยื่นขอหนังสือเดินทางแบบพิเศษนั่นคือ หนังสือเดินทางนักศึกษา เพื่ออาศัยอยู่ในประเทศไทยต่อได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ยอมเสียสละทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุด นะครับ องจอ นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิแรงงานในประเทศไทยมีนักเคลื่อนไหวด้วยนะมีหลายกลุ่มนะประเทศไทยเราเนี่ยเมียนมาเข้ามาหลายกลุ่มนะครับ นะครับ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับดูแลให้ทั่วถึงนะครับ จะเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับผมมันเยอะจริงๆนะครับผมสร้างปัญหามากมายนะครับ นะครับองจอก็ เห็นพ้องกับเยาวชนเมียนมานะครับในประเด็นที่ว่า แถลงการฉบับดังกล่าว นะครับ ยิ่งจะกระตุ้นให้ประชาชน ชาวเมียนมานะครับ ออกมาทำ ออกมาออกมาพำนักอยู่ในประเทศไทย นะครับอย่างผิดกฎหมายมากกว่าเดิมนะครับใครๆก็อยากมานะมันใกล้ๆนะ นะครับนะครับแย่เลยนะครับประเทศไทยนะครับผม เยาวชนคือทรัพยากรที่ทรงคุณค่าที่สุดของประเทศเมียนมาและพวกเขาก็กำลังเดือดร้อนเป็นอย่างมากจากข้อบังคับต่างๆนานาที่รัฐบาล เมียนมาออกมานะครับนะครับรีบเอาโอกาสที่ตนเองนะครับจะได้พัฒนาความรู้และทักษะทางการศึกษา อองจอกล่าวนะครับผม ถ้าพวกเขาไม่สามารถต่อหนังสือเดินทางเล่มใหม่ได้สำเร็จก็ไม่สามารถที่จะพำนักอยู่ในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่เยาวชนเหล่านี้กลับมีท่าทีว่าตนเองพร้อมเสี่ยง เนื่องจากพวกเขาต้องการหลบหนีจากกฎหมายเกณฑ์ทหารที่เป็นอันตรายต่อตนเองนะครับ ก็อยากให้ไอ้พวกที่อะไรแก๊งอะไรอ่ะ อาร์ ยู เค หรือพวก กวนโอ้ยนะครับอยู่ในประเทศไทยเนี่ย นะครับส่งมันกลับไปครับ อย่าเอาเก็บไว้ คนที่ตั้งใจทำงานเข้ามาถูกต้องอ่ะก็ให้เขาอยู่นะ เขาตั้งใจจะมาทำงานนะครับคนที่ทำไม่ถูกต้องนะครับ ต้องผลักดันกลับนะครับอย่าไปเห็นแก่ นายอินหน้าพรหมนะครับผมเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับมันจะสร้างปัญหาให้ประเทศไทย ในอนาคตข้างหน้านะครับผม เรดิโอฟรี เอเชียนะครับพยายามที่จะติดต่อสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาในกรุงเทพมหานคร รวมถึงพลเอกซอมีนตูน ซอมีนดูนนะครับโฆษก ของทางการทหารเมียนมาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแถลงการฉบับดังกล่าวแต่ไม่ได้รับการตอบรับไม่ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ นะครับผม เนโฟลัต โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือรัฐบาลเงาเมียนมากล่าวว่า ทางการเมียนมานะครับทุ่มเททุกวิถีทาง เพื่อที่จะคงไว้ซึ่งอำนาจ แม้ว่าจะรวมถึง การสละชีวิตของเยาวชนในประเทศของตนตนก็ตามนะครับ ดูเหมือนว่าทางการเมียนมาจะพุ่งเป้าไปที่ประชากรกลุ่มชนชั้นกลางมากกว่ากลุ่มแรงงานนะครับเขาระบุนะครับผม รัฐบาลทหารพยายามที่จะสกัดกั้น ไม่ให้เยาวชนเดินทางไปศึกษาต่อหรือไปทำงานในต่างประเทศ และบังคับให้พวกเขากลับประเทศต้นทาง ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีการใดก็ตามเอาทุกวิถีทางนะครับ นักเคลื่อนไหว ด้านสิทธิแรงงานของชาวเมียนมาในประเทศไทยบางรายได้สนับสนุนให้ชาวเมียนมามาสมัครเพื่อขอพำนักอยู่ในประเทศไทยก่อนที่หนังสือหนังสือเดินทางจะหมดอายุนะครับและย้ำว่านี่คือวิธีวิถีทางเดียวที่เยาวชนเมียนมานะครับจะสามารถหลบเลี่ยงข้อกำหนดใหม่ของรัฐบาลเมียนมาได้นะครับผม โอ้โหนะครับภาพที่เห็นคือภาพ แรงงาน ข้ามชาติชาวเมียนมานะครับต่อแถวที่ศูนย์ออกหนังสือนะครับ รับรองสถานะบุคคลในประเทศไทยนะครับภาพนี้เป็นภาพเก่า วันที่สามกรกฎาคมนะครับผม โอ้เยอะมากครับผม ครับ ท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นประการใด มีข้อติชมเพิ่มเติมข้อมูลแบบไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหาไม่รวย nai phon ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ